บายดีนกา,กาโนวันนี้ทางพุฮาว่าจะเอาอนปลาดุกขึ้นแต่ว่าปลาดุกตัวนี้เป็นปลาดุกเทียน,นเหลือจากที่เฮอขึ้นสุดแล้วนี่ตัวนี้เันเฮอปลาไปกิ่นซื้อปกติแล้วเขาจะเลี้ยงเลยเขาจะเอาขึ้นบาเดียวปลาดุกนี่มันก็เป็นปลาดุกเทียน,น ถามว่าเลี้ยงไงโบมันกับโบง่ายถามว่าเลี้ยงยากโบมันกับโบยากแต่ทุกครั้งแม่เฮาจะเลี้ยงออยู่ประมาณพันตุกพันหรือสองพันตุกคืออ่างเฮาเนี่ยแมนอ่างสี่คูณสี่บนสามสามคูณสามในลักสามคูณสามเฮาสามารถเลี้ยงได้พันหนึง่งบนอื่น,นอื่างเฮาบนเใจ่แต่สําหรับเฮาแล้วสามารถเลี้ยงได้พันหนึง่งและพันหนึ่งเฮาจะเลี้ยงอยู่ประมาณได้ประมาณสามเดือน สามเดือนเขาจะได้อยู่ประมาณห้าตัวโลเขาเลี้ยงมาได้ประมาณสี่งวดสี่ห่างงวดแล้วชุดนี้เรมันเฮายากผักก่อนเนาะผักก่อนเพราะว่าเฮาบมีเวลาแต่าอาพวกเฮากะจงเมียนจงเมียนไว้กิ่นกินของเฮาเองนะวันนี้สี่มาทายเฮเบิงว่าอ่าปุกทพ่เฮาจงไว้ยังหลายโบและตุ่มันจะใหญ่สัใดอดะหาเบิร์นกันแต่ว่เาเฮาสิลองมัน ปล่อยน้ำก่นนะอนเนาะเดี๋ยวเด้ออันอ่างของเฮากาค่อนข้างจะสะดวกสบายได้ก็คือปล่อยก็ง่ายแล้วเฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงน้ำประปาเฮาโบด้เลี้ยงน้ำอิ่มบางคนว่ามีคำถามมาเลี้ยงได้บ่น้ำประปามัว่าเลี้ยงโบได้ไม่ต้องเสี่ยงได้ แต่สำหรับประสบการณ์แล้วเขาก็ร้องร้องขื่นเละกับเจ็บมาหลายเจ็บมาหลายเจ็บมหลายแต่ว่าเขาก็สามารถเขาก็สามารถเหตได้เพราะว่าบางคนก็นว่าเลี้ยงได้แน่เลี้ยงม,ม่ได้แน่บางคนก็นว่าเลี้ยงอ้างมันไิเป็นตะกีนบางคนก็นบนกนว่าโอ้มันพักตีแต่สุดท้ายแล้วเขาเหตุใจมาป่าเขาจะเป็นป่าแทบบ่มีกิน แล้วก็ตูใหญ่แฟนตูใหญ่สมบูรณ์เดี๋ยวเจ้าเงินเขาจะมาทางให้เบิ่งอีกวันพู้ทางลักษณะปากนะคะมาเสร็จไม่ได้การปล่อยตูใหญ่พี่เขาต้องโคลแบบต้มโเวลาปล่อยออกแล้วแก็เสียออกตามเพิ่มนีเลยเขาต้องอนุญาตเพราะปกติการปล่อยน้ำมันจะซีเรียสนั้นของมัน เราก็จะมีกระตาเนากล่อมมันยังน้อยเขาจะใส่กระตาตัวนี้เราจะใส่กระตาตัวนี้ตัวตัวเวลาเหาปล่อยน้ําก็คือในกรณีป่ามันยังน้อยเห็นปะป่ายังน้อยแต่ว่าเขสามารถรอดโงตัวนี้ได้เพราะนั้นตัวนี้ป่ามันใหญ่แล้วเขาก็ใส่แค่โถเนาะโถเขาจะเทวิเซี่ยให้เป็นบอลนั่น้ำออกในกรณีป่าเขามันตัวใหญ่แล้วเขาก็โถบอลบอลต้องใส่กระตาเขาก็ใส่ตัวนี้ไปเลย เวลาหน้ามันออกนะฮะกจะตกระบบต่อกระตุกต่อเนี่ย,ยมันจะเสียออกอยู่พี่นี่ยปกติเขากำไรยงนินแตกอัดตัวนี้เพคอจะให้หน้าม,มานันล้นออกมาล้นออกมาใส่ส่วนเขาไปพักเข้าก,นานกงนาน้ำเลยห้องน้ำ ยงงไงเขาจะมาทายเฮดเบิงงอีกครั้งเวลาอ่านน้ำม,มันได้แล้วเขากระโบนเจนจเนาะตวบาติพานมาเขาเลี้ยงประมาณห่าสุดก็คือเขาก็ขายโตูซเน่แล้วก็เฮฟเป็นป่าแดดเดียวนเน่ถามวัาจิบมาหลายจิ๊บมหลายเนาะเพราะว่าพวกเขาเป็นเป็นมือใหม่ทีท่ีค่อนข้างแบบใหม่เลยแหละและเวลามาเลี้ยงในกระเมียน ตายแน่ตายแน่กินกันแน่เขาก็เลี่ยงปนมอนกระป่าอื่นเขาก็เจ็บอะไรก็คือเวลาเขาเอาตาลงแล้วป่าตายสิเวลาเขาล่างอ่างเขาบุระวังมันก็ตายหมดเลยได้คือเขาวันเอาเอาเอา,เอาเอาเอาป่ามาลงเนาะป่าดุกมาลงต่อทันอีทเอาป่าดุกมาลงแล้วกันตอนนี้ก็โอเคเนาะเขาก็ไข่ลงเลยไข่ลงเลยเพราะเพาเขาได้แล้วว่าเอา้า ปลาเป็นพันธุ์นักตายเธอละร้อยสองร้อยแล้วก็จุนมดอ่างของอซื่อมาเราก็มาเฮียนใหม่แบบน,นี้เขาก็มาเฮียนมดใหม่เขาก็มาเฮียนมดใหม่กับฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่แล้วแบบน,นี้เออก,ก็เลี้ยงได้ได้เลี้ยงได้ฮอดอ่าระยะหนึ่งมาแบบน,นี้เขาจะล้างอ่างเพราะเ่าเขาจะล้างอ่างทุกสองอาทิตย์แต่มันก็แล้วแต่เนาะพวแปาเขามันหลายถ้าตุม,มิว่าเขาเบิ่งน้ามันขุ่นแห้งทิศเดียวเขาก็าทิศเดียวเขาก็ากระล่างเนาะกระล่าง มาแล้วบะน,นี้นั่นกระมือมาแล้วบัเนีนล้างโอามันกําลังกินเนื้อดีดีมาบันี้ล้างล้างไปล้างมาแล้วเอาน้ําออกเมดแล้วบัเนี้เอาน้ําออกเมดแล้วก็เปล่งน้ําเขา่ามาแล้วเอ๊ะเออมันจะแปกะธรรมดานยเวลาเฮามันป่าเนี่ยมันจะจะจะสาคัญอยู่ดน,นึงก็คือเป็นอย่างป่าเขามันจริงใหญ่ไหก็คือเขามันล้างเฮามันล้างต่างเฮามันเปลี่ยนน้าเนาะเป็นเห็นน้ามันสะอาดแต่ว่าเขาก็มีพักตกพักอย่างได้ คือเห็เดดห้มันค,คือกับธรรมชาติและบันนี่อ่ะหลังจากล่างนะเออแล้วก็มันก็บุก,กินอาหารสังเกตว่าอ,อ้าเป็นยังป่าเขาบุก,กินอาหารมาเั่นหน้ามันจะยังใส่ได้อาทิตย์นด่งเลยคือบวกินอาหารและบันนี้ตื่นเศร้ามาตื่นเศร้ามาพี่ป่าเขาฟูมดมดอ่างเลยป่าตายมดอ่างโอ้ยเป็นพันเลยได้ มาบันนี้อ่ะฮอที่สองก็ตายมืดอ่างแล้วมาบันนี้ฮอที่สามาเก็บเกียวประสบการณ์จากขั้งทําอิดมาแล้วกปล่อยเลยส่องมาแล้วก็แบบเอออ่ะส่องมาแล้วก็อ่าอย่าก่อล้างอ่างล้างอ่างแล้วบุ๊ฮู้ก็เลยล้างอ่างแล้วก็แบบเอยหมักสะอาดเดินออกมาแล้วก็ตายมืดอ่างมาเธอที่สามเนี่ยเออมาเธอที่สามค่ะก็บเกี่ยวประสบการณ์กัรอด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 มาบันนี้เขาก็สังเกตเอ๊ะป่าฮขาเป็นอย่างมันขืน ใยซาหน่อใยซาตัวซือโบอิงตามาพัฒานาการของมันหละมาแล้วบันนี้เขาก็มาเริ่มสังเกตเนาะสุดท้ายน,นี่ก็ถามว่าประสบผลสำเร็จตัวกับกับประสบผลสำเร็จแต่ว่ามันก็ยังโบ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 ,บ,บ,บตรงตามที่เขาต้องการโบตรงต่างตัวคือมันแบบใ่แบบใยโบเสมอการใยโบเสมอกัน,กนแกนการมันจำนวนมันก็ลดแล้วเขาก็สังเกตว่า ลัง,ลงจ้ากันชิุ่้งเขาก็สังเกตเห็นมาป่าเฮา,า,ม,ามันยายนุ่เสมอกันเนาะมันนีตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วก็จํานวนป่ากล็ลดเอ๊ก็เริ่มมาสังเกตนะคะที่สามารถสังเกตได้ว่าเออป่านี่ท่นสมมติว่าเฮาวัาไหน,นก็คือเฮาให้อาหารบบเพยีพยงโฟหรือมันมีตัวใหญ่ตัวน้อยหลายเกยินไปฉะนั้นมันปนกันหลายเกินไปคือมันจะกินกันฉะน,น,นั้นก็คืออยากให้ระวังคือเฮาก็ต้องแบบเบิ่งระวังตัวเดมันน้อยหล่าเขาก็ต้องแยกกนาะตัวใดีมันน้อยหล,ล่าเขาก็ต้องแยกออก แต่ว่าสิ้นที่อันพวกที่ทานมาเขาก็เห็นหลายคนก็มาถามว่าเออมันเป็นพยาธิหรือพยาธิเนี่นนยนะที่ทานมาเขาเล่าขนาดสุดเลยได้ห้าสุดก็ประมาณเกือบสองปีหรอกสองปีเขาก็ปวดเจอบพยาธิเลยเขาปวดเจอบพยาธิเนาะแต่ว่าเขาก็สามารถไล่เปลี่ยนกันได้นมอไลกเปลี่ยนกันได้ว่าทุกคนเนเจอเห็นมันมีเงี้ยพญาธิอย่างนี้เนาะหรือว่าเขาก็ต้องไปศึกษากนณีได้ว่าเวลาคนเสี่องปลาล้งมีทานแดง อนามัยอ่างดีโบนาะท่านในอนามัยอ่างดีโบได้ตากอ่างโมเะวะต้องเข้าใจว่าการที่เขาเลี้ยงปลาอยู่ในอ่างสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือเขาต้องเอาใจในการอนามัยนาะอนามัยแล้ววันนี้ถึงเขาจะเลี้ยงคือธรรมชาติแต่ว่าเขาต้องเข้าใจว่าเขาก็ต้องรักษารักษาคานสะอาดห้มันแข็งนอกในหลายต้นที่เหยนยออกป่าเขาไปกินเอาป่าเขาไปกลินอะไรปุ่นกับกาวในป่าเขาเนี่ยคือที่ที่ประดุกแน เนาะพว่ามันจะบ่มีกินข้าวบ่บ่มีกินข้าวแล้วก็เนื้อมันจะเนื้อมันหักเนาะเนื้อมันหักเนาะเพราะว่าจะคือเฮาวว์หรือฮาพยายนิ่งน้น่งธรรมชาติเนาะเน้่งธรรมชาติจบบะบ่เปื้อนเนาะเพราะว่าเฮาต้องเขา้าใจว่าการที่กินปลาธรรมชาติกับ่ได้หมายความว่าเฮากินปลาเปื้อนกินปลาธรรมชาติจะเน้นจากว่าเออเฮาก็เน้นแบบมีภักต๊สักอย่าซื้อบัวปากถึงแมนว่ามันจะบ่กินผักแต่ว่ามันก็ต้องกินได้หนึ่งอย่าง แล้วึกว่าเออของจะกว่ามันค่อนข้างจะจะแซ่บเนาะคือเขาเองติดคนกื่นเขาเองเขาไปยังมาแซ่บเลยเขาจะโบคอยอย่างไปซื้อเนาะเดี๋ยวนี่แะเขาพูดว่าเขาเลี้ยงดีเขาก็เลยไม่อยากไม่อยากไปซื้อตลาดมากินเขาก็เลยแบบจงเอาของเขากินเองเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนนี้เดือนน่เดือนนี้เดือนห่งเดือนสองเนาะช่วงนี้ต้อเข้าใจด้กันกับโบเบนมาบอกเข้าใจแหละมันเป็นช่วงที่ป่ามันบุกนของนอาหาร เน่าป่ามูกินของอาหารทุกเน่าเพราะเขาเลี้ยงหลายป่าเนาะมันจะมีเขาจะเลี้ยงทั้งป่าป่าบึกป่าบึกเ้าก็ะตุยใหญ่ป่าบึกป่าสลิดป่าสวายป่าเข็งเขาเลี้ยงหลายแต่ว่าอันเขาก็จะมาอธิบายแต่ละแต่ละแต่ละป่าทุกชนิดพวกป่าทุกชนิดจะเลี้ยงบกติดแล้วมันก็จะมีจุดพิเศษต่างกันเน่ยส่วนสําหรับเขาเองเนาะบางตู้จะมาเลี้ยงป่าดุกนี่ยากบางตู้จะมาเลี้ยงป่าดุกอีกง่ายที่สองเขามัอนกับว่าแย่หง่าย แต่ว่ามันก็สามารถเลี้ยงได้อแต่ว่าเจ้าคิณพิเศษคือของป่าเจลสนิทแล้วก็เอาใจใส่เนาะเอาใจใส่โดยพิธีการที่เขาจะเลี้ยงเหมือที่เขาก็ต้องเอาใจใส่ทุกอย่างมันคือธรรมชาติแล้วก็อาหารครบถ้วนเนาะอาหารครบถ้วนก็คืออาหารเขาเม็นเขาจะเลือกอาหารที่มีอ่านี้อย่างก่อนอ่าอ่าอย่างก่อนอ่านี่บอกอย่างเดียวโบมินโบมินจซื้อไม่ได้ก่มีธาตุนะมีธาตุอย่าง่อ ค่อนข้างสูงเพราะเขาจะเอาหัวอาหารกบเนาะมานย้อมค่ะว่าเาเลี้ยงหัวอาหารแต่ว่าเขาจะออกโปรตีนเขาจะเอาหัวอาหารกบเลี้ยงป่าเขาได้ฉะนั้นเขาจะเห็นจนนั้นเขาจะเห็นว่าป่าเขา้างทจะแข็งแรงทุกคนที่มาฟาร์มเขาจะย้อมติดเสียงแหลมที่ปลาเขาแข็งแรงป่าห้องน้พตัวตัวต้องเข้าใจว่าหัวอาหารกบนี่ยมันจะแพงกว่าอาหารสำลักสาเท่าแต่ว่าสำหรับเขาแล้วก็คือสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือเขาอยากได้ปลาที่สมบูรณ์ อาอี้ได้ปลาที่เข็งแข็งฉะนั้นหัวอาหารโคกมันจะมีโปรตีนสาสิเปอร์เซ็นตได้ส่วนหัวอาหาร่ีมันจะมีโปรตีนประมาณห้าเปอร์เซ็นสิปซ็นนั้นมันจะสำหรับตัวหัวอาหารคกมันจะมีสามเรซนต์เห็นบอกเริ่อเหอ็นลักเริ่มเห็นละเ,เละดี๋ยวงน่อย้ามาเบนน้ำกันว่าการเอาปลาขึ้นของเรามันจะเป็นอะไรเนอะ

Oh. Ừ. mất เออมึกได้เอาที่อันนี้ไปได้ได้เอามาเสีย